เขาประสบอุบัติเหตุแล้วเขาพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ค่ะพูดได้เป็นแบบว่าคำคำแต่ว่าพูดแบบเร็วๆภาษาเรา
สมองเขากระเทือนไหมถามก่อนหมอบอกว่าไง
ไม่ครับ
ไม่ หลับตาทำนั่งขัดสมาธิ
ครับนั่งขัดสมาธิครับตาเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆครับ
อ่ะ ไม่ใกล้ดูเวรดูกรรมให้ไม่ใกล้
เข้าใกล้ๆอีกครับพี่
หลับตา หลับตาให้ดูกรรมเวรนะ วยมะราชโนทเวสโนมสวะนะโม ตาอิติปิโสภควายมะราชโนทเวสโนมาสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจาโตมหาราชิกายะขพันตอพัทธภูริโตเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะออกมาออกมาออกมาไอ้ผีออกมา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 ซะนะที่มันสัมภเวสีผีเร่ร่อนผีข้างทางที่ติดตามตัวติดตามกายไอ้ผู้ชายคนนี้ออกมาแล้วเวสะภุสะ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 ไว้สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังไปซะไปไอ้ผี
เหี้ย
มึงก็ออกไม่ออกไอ้สัตว์ฮะ มึงตามเขามานานแล้วทำความทนทุกข์ทรมานสักขะทาวุฒังเวสุวรรณมึงไม่ต้องด่าด่าเหี้ย
เหี้ย มึงทำอะไร
มึงไม่ไปได้ยังไงไอ้สัตว์แน่
อ๋อ
คุยได้อะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้องกู
ไปมึงออกไป
เหี้ย
มึงไม่ต้องด่ากูมึงไปซะไอ้ผีสักขะทาวุฒังออกไม่ออกไอ้สัตว์
เออกูอยู่นี่
สักขะ กูไม่ให้มึงอยู่
ไป
มึงทำให้เขาพูดไม่ได้ไอ้สัตว์สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณมึงออกไม่ออก
พอละ
มึงไม่ออกไอ้สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเอามึง
ขอก่อน
เอ้ยมึงเจอไอ้ผีเออมึงเจอ เออ เออ เออออกไปเออออกไม่ออกไอ้สัตว์ เออ ไอ้ไอ้ดูตาตาถ่ายไป ไอ้ดูตาน่ากลัว ไอ้ซะไอ้ผีไอ้ไอ้ ไปซะไปไปไป ไปดูตาถ่ายถ่ายเห็นดูตาถ่ายเห็นตาเขาดูตาเขาดิ ไอ้ไปผี ไปผีไป ไป ไป ไปซะไอ้ผีไปไปไปโหตาน่ากลัวไป ไปทำไมไปซะไอ้ผีไป ไป ไปไปซะไอ้ผีไปออกไปซะมึงออกไปออกไป ออกไปออกไปไปไป ไปโอ้ โอ้โห มาถึงนี่กันนี่เฮ้ยเอาเอาเออไปซะไอ้ผีอ่า โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยหน้าตาน่ากลัว อื โอ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยมาอะไรแล้วไอ้ผีมึงเป็นกูกูออกแล้วไอสัตว์ โอ้ยเป็นกูกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย เออ เอ้ยเอ้ยหน้าตามันน่ากลัวว่ะ กัดฟันเลยโอ้โหหน้าตามันน่ากลัวแท้วะไอ้เหี้ยผีตัวนี้นี่เนาะโอ้ยไอสัตว์เอ้ยสัตว์เขาโอ้ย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 ออกไหมจ๊ะออกยังโอ้
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เดี๋ยวก่อนครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยอ้าวมึงพูดได้แล้วเหรอ
ครับผม
อ้าวไอสัตว์พูดได้แล้วไอ้เหี้ยตบมือ เว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยพูดไม่ได้เสือกพูดได้แล้วไอสัตว์
ครับ
สามปีพูดไม่ได้
ครับนี่แหละครับครับผม
พูดได้แล้ว เอ้าไอ้เหี้ยสามปีพูดไม่ได้ไอ้ยักษ์
ได้
พูดยาวๆไปดิ
ได้ครับ
ได้อยู่ครับ
ครับผม
มานั่งใกล้ๆมานั่งมานี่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 ไอ้เหี้ยมานี่กูเก่งไหม ไอ้เหี้ยผีมันอยู่มันก็เลยพูดได้ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ครับผมแล้วนี่มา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 นี่ไอ้สัตว์ญาติอยู่ไหนไอ้เหี้ย ไม่ใกล้เออพูดประโยคมึงคุยกับเมียดิ
ครับผม
เป็นนะ
เป็นน้าเหรอนี่เขาพูดได้แล้วนะ
ได้ฮะ ได้ได้ครับ มันมันได้มายังไง
หายใจลึกก่อนสามปีพูดไม่ได้เออ
สองปีปีเนี้ย
สองปีพูดไม่ได้
ใช่
มันมีวิญญาณอยู่ในตัวมากดอยู่อาจจะอุบัติเหตุที่ละขี้ไปรับมาแหละพวกผีข้างทางก็แฝงอยู่ถูกไหมไอ้พวกนี้คือคือคือเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่ว่ามันเป็นพวกสัมภเวสีผีซ้ำดำพลอยจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันในแต่อดีตถ้าวันใดวันหนึ่งมาเจอคนที่สามารถ ช่วยมึงได้โดยไม่ต้องเสียตรงเสียตังค์เนี่ยอย่างกูเนี่ยไอ้เหี้ยถูกไหมอ่าแดกน้ำเข้าไปก่อนนะจะได้พูดได้คล่องๆ อ่าเออ
แบบเขาพูดแบบยาวๆแบบเราไม่ได้
ก็พูดยาวๆเมื่อกี้ก็พูดยาวอีกกี่คำแล้วไอ้สัตว์มึงยังเถียงยังเถียงอีกสัตว์เหี้ย
อยากให้มันยาวกว่านี้
มันจะยาวอย่างนี้คำพูดนะไม่ใช่กระดอไอ้สัตว์ที่ยาวนี่ไอ้เหี้ย ใช่ไหม
ได้ครับ
อืม
ยังไง
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
กิตติ
นามสกุล
กิตติโสภา
เนี่ยยาวไหมไอ้สัตว์พูดได้ไหมเหี้ยทีทีที่สัตว์เหี้ยยาวขนาดไหนไอ้สัตว์ อ่าถูกไว้ได้ไม่ได้ อันนี้มึงมาด้วยกันใช่ไหมเอามึงมาใกล้เนี่ยถามว่ามึงพูดได้ไหมก็พูดได้แล้วมึงจะพูดยังไงเว้ยยาว มึงอยู่จังหวัดไหน
พระ
ฮะ
กิตติโสภา
ไม่ใช่มึงอยู่จังหวัดไหนจังหวัด จังหวัดค่อยๆจังหวัด
กิต
จังหวัดอยู่จังหวัดจังหวัดจังหวัดไหน อยู่บ้านอยู่จังหวัดไหน
เสร็จ กิจเสร็จเสร็จเนี่ยครับ
ฮะ บ้านอยู่ไหนศรีสะเกษไม่ใช่เหรอเอาพูดศรีสะเกษดิ
ครับผม
เร็ว
ได้
ศรี
กิจได้ได้
เดี๋ยวก่อนศรีสะเกษ
กิตติโสภา
สรุปคือสมองมัน
ได้
มัน มันไอ้นี่หรือเปล่า
ครับผม
คือคุยคุยกับกูรู้เรื่องเปล่าถามก่อน
ได้ได้ครับ ยังไงได้
ได้ครับ
เออ
กิตติโสภา
กิตติโสภา
ชื่อสองสองสองปีครึ่งทำไมถึงไม่พูดอ่ะ
ยังไงได้นะครับ
ทำไมสองปีครึ่งถึงไม่พูด
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลย
อ่า
สองปีครึ่งมึงต้องไปหัดพูดด้วยนะรู้ป่ะลิ้นอ่ะเอาเหล้าหน่อยไหม
ครับผม
สักเป๊กหนึ่ง เอา
ไม่ต้องแล้ว
เอาเหล้าเป๊กมา แหมไอสัตว์ต้องรักษาด้วยเหล้าไว้อ่ะ อุบัติเหตุ จะตายไหมตอนแรกที่โดนอ่ะ
ไม่ตายค่ะแต่ว่าพอ อุบัติเหตุปุ๊บเขาก็พูดไม่ได้เลย
อืมปึ๊บเลยแหมไอ้เหี้ยคนศรีสะเกษไม่แดกเหล้าไม่ไม่ต้องไอ้นี่ละ อืมแหมมึงแดกนี่เหมือนอาชีพเลยไอ้สัตว์ พอได้ไหม ได้ไหมเอาน้ำหน่อยน้ำตามหน่อย
ได้ครับ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยชัดเลย
เออ ได้อยู่
อ่าไอ้สักสักเป๊กสักเป๊ก
ได้ครับ
สักเป๊กสักเป๊กสักเป๊ก
พอแล้วพอแล้ว
เอาไอ้น้อยนึงนิดนึงเอา
แต่ว่าเดี๋ยวขับรถไปไม่ได้
เอาใครขับรถอ๋อมึงขับเองเอาพอก่อนไอ้สัตว์เนี่ย อุ้ยอยู่อยู่อยู่จังหวัดไหนนะ จังหวัด
กิตติเอย
ศรีเกษ
ครับผม
พูดศรีสะเกษให้ฟังหน่อยดิก่อนจะกลับเนี่ย
โอ้ย
ที่พูดชื่อชื่อชื่อเนี่ยเพราะกิติโสภาเนี่ยไอ้สัตว์
กิตติโสภา
เออแต่คำว่าแสดงว่าไอ้ตัวบางอย่างเนี่ยพูดยากหรือไงวะสอง
ครับผม ครับผมมัน
ลิ้นยังไม่ไปลิ้นลิ้นกระดกลิ้นนี่
เรด เรด
ให้เฮีย กิติโสภาศรีสะเกษจังหวัดศรีคำว่าศรีสะเกษน่าจะพูดยากอยู่เนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้อันนี้ชื่ออะไร พี่สาวชื่ออะไร
นะ
เอานะอานานะชื่ออะไร
นะครับ
นะชื่ออะไร
แก่
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
นะแก้ว
แก้ว
ครับผม
จิ๋ว
ฮะ
ก็
จิ๋ว
เออ
จิ๋ว ชื่อจิ๋ว
ครับผม
โอ้โหตัวเมื่อกี้ตาน่ากลัวนะไอ้เหี้ย ดวงตรงดวงตาเหี้ยอะไรมันโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้ ใช่ไหม ตานี่อย่างขวางเลยมึงไปกินแล้วอาบน้ำมนต์ก่อนนะล้างล้างน้ำมนต์นะ
เขากลัวว่าโดนของกับโดนของเมียหรือเปล่าเพราะเมียเขาเป็นคนลาว
อ๋อโดนของเมีย อ๋อโดนของเราด้วยอุบัติเหตุพูดไม่ได้แล้วก็พูดไม่ได้อีก
ครับผม
เออเอาเอาผีออกไปก่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไป
ครับ
เชิญ แล้วบอกอุบัติเหตุพูดไม่ได้ไอสัตว์
รอสักครู่
อะไรนะ เราเมาโอ้นี่อะไรบ้างเนี่ย เอาไป